สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่ช่องฟีล์ม แม็คโครซิ่งอุดรครับ คลิปนี้ก็พามาอยู่กับเจ้า SANY ครับผม SANY Sy สองหนึ่งห้า C นะครับ Super เอ ซี รุ่น สิบ นะครับ กับ SANY Sy สองร้อย C นะครับ ตัว สองหนึ่งห้า C นี้ก็จะเป็นของเสียนินนะครับผม ส่วนเจ้าตัว สองร้อย นะครับ ก็เป็นของทีมงาน เสียยาวนะครับผมหรือว่าดัมซิ่งซุปเปอร์ยาวนะครับ เอาวันนี้ก็มีโอกาสครับมาถ่ายคลิปนะครับ ทีมงานเสียนินแล้วก็ ทีมงานเสียยาวนะครับ ก็เป็นงานขุดครับผมสไตล์โคกหนองนานะครับ ขุดแบบสไตล์โคกหนองนาครับผม เอามาดูครับผมระหว่าง SANY Sy สองหนึ่งห้า C นะครับกับ SANY Sy สองร้อย C นะครับ งานขุดเหวี่ยงครับผม อ่ะขอขอบคุณครับไปทางเสียยาวครับผมที่อนุญาตนะครับ ให้ถ่ายคลิปนะครับผม ชมงานแพ็คคู่กันไปเลยนะครับ ดินก็จะเป็นดินทรายครับ ดินทราย ค่อนข้างจะขุดง่ายครับ ของเสียยาวก็เพิ่งมาลงงานเป็นวันแรกครับ มาลงงานวันนี้เลยนะครับผม พอดีว่าอยู่ไม่ไกลครับ อยู่ไม่ไกลจาก บ้านผมนะครับ ก็เลย มาถ่ายให้ เอฟ ซี ได้ดูครับผม ก็จะเป็นครั้งแรกนะครับ ครั้งแรกแล้วก็คันแรกของช่องเลยนะครับ SANY Sy สองร้อย C นะครับผม ส่วน Sy สองหนึ่งห้า นี่ก็ถ่ายหลายคันแล้วครับ แต่ตัว สองร้อย นี่เพิ่งถ่ายเป็นครั้งแรกนะครับ แล้วก็คันแรกด้วยนะครับ เป็นรถของเสียยาวครับ ฝนค่อนข้างดีครับ โซนนี้ มานี่ น้ำท่วมทางเข้ามาเลยครับ คนขับบอกว่ามองดูดินนี่เหมือนจะหล่มครับ แต่ว่าแข็งดีครับผม ดิน ผมมองดูที่แรกนี่ก็เหมือนดินกะทิครับ แต่ไม่ใช่ครับ นึกว่าจะเป็นทรายกะทิ ขุดลงไปเจอเป็นทรายแดงครับ พื้นที่ก็ค่อนข้างใหญ่กว้างครับเป็นงานวัดนะครับผมได้ยินเสียยาวบอกว่าเป็นงานวัด เอามาดู ตัว สองร้อย ซี ครับ น่าจะ control โดยท่านสารวัตรครับผม <laughs> อยู่ในช่องเสียยาว อ่ะโอเคครับผมส่วนวิดีโอชุดนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไม่เพียงเท่านี้ครับ ขอฝากกดติดตามด้วยนะครับผม YouTube ช่องฟีล์ม แม็คโครซิ่งอุดรครับ ไว้เจอกันในคลิปหน้าครับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับสวัสดีครับ